บริษัท Droprich กรุ๊ป เป็นบริษัทของคนไทย ที่จดทะเบียนในรูปแบบแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ เหมือนกับ Shopee หรือ Lazada ที่รวบรวมสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ทั้งภายในและภายนอก บริษัท Droprich กรุ๊ป ทำการตลาดแบบ Affiliate Marketing นั่นคือการตลาดแบบบอกต่อ บริษัทจะแบ่งผลกำไรให้กับผู้ที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท 50-70% บริษัท Droprich กรุ๊ป ตั้งขึ้นด้วยความคิดที่ว่า อยากช่วยให้คนจนมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจ บริษัท Droprich กรุ๊ป ดำเนินการมาเป็นเวลาแค่1 ปี ช่วยให้หุ้นส่วนมีรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือนมากมาย คุณก็มีสิทธิ์เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทได้ เพียงแค่คุณโหลดแอป แล้วเข้าไปซื้อสินค้ากับเราเพียง1ชิ้น เพียง 1,200 บาทเท่านั้น คุณก็จะได้เป็นหุ้นส่วนกับเราทันที เพราะฉะนั้น เมื่อคุณซื้อสินค้าครั้งต่อไป คุณก็จะได้ส่วนลด 50% นั่นคือคุณจ่ายแค่ครึ่งเดียวนั่นเอง นอกจากนั้น คุณก็ยังได้ลิงก์เพื่อทำการตลาดในการขยาย user ของคุณต่อไป Droprich คือธุรกิจเงินล้านที่ให้คุณร่วมเป็นเจ้าของด้วยเงินแค่หลักพัน หากสนใจเข้าร่วมธุรกิจกับเรา พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ